ขอบคุณนะคะ พี่สมพรนะคะ อยู่อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่นะคะ สั่งตัดผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size สั่งตัดผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size เลือกใช้นะคะผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมลายโคมไฟสีฟ้าน้ำทะเล ผ้าไหมสังเคราะห์นะคะ ไม่ใช่ผ้าไหมแท้นะคะ คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ สวยพรีเมียมสุดๆคุณลูกค้าขาใส่ได้นิ่มนะนุ่มนิ่มมากๆนะคะ คุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถไปออกแบบดีไซน์ได้เลยนะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองค่าผ้าราคาชิ้นละ 1,000 บาท คุณลูกค้าขาผ้า1ผืนสามารถนำไปตัดผ้าถุงได้นำไปตัดกระโปรงได้ หรือว่าคุณลูกค้าจะนำไปตัดกางเกงก็ได้นะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้ หรือว่านะคะ จะสั่งตัดเป็นผ้าถุงนะคะ เหมือนคุณพี่สมพรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณลูกค้าเนาะราคาผืนละ 1,600 บาท ราคาผืนละ 1,600 บาท ช่วงนี้นะคะ งานสั่งตัดนะคะ รองานประมาณ 30 วันนะคะ คุณลูกค้าเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่รอได้ หรือว่าชื่นชอบสนใจนะคะ งาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอยู่แล้ว คุณลูกค้าก็โทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 รวมไปถึงแจ้งรายละเอียดพร้อมเลือกผ้าเลยนะ ว่าเราชอบผ้าผืนไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวนุ่มจะเลือกผ้าไว้ให้พร้อมแนบนะคะรายละเอียดของคุณลูกค้าไว้นะคะ คุณลูกค้านะเดี๋ยวก็รอคิวส่งตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญเนาะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ 1,000 บาทนะคะ คุณลูกค้าคะผืนนี้ 1,600 บาทโอนมัดจำ 1,000 บาทอีก 600 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะ ผ้าไหมนะคะ ลายโคมไฟ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอลายโคมไฟสีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าขาสีฟ้าน้ำทะเลสวยๆคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย 1,600 บาท 1,600 บาทคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยจ้ะเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะจ๊ะพี่จ๋าโอนมัดจำ 1,000 บาทอีก 600 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยค่ะคุณลูกค้าขารวมไปถึงเดี๋ยวนุ่มมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยเดี๋ยวนุ่มมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยนะคะพี่ๆขานี่เลยสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะคุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเองราคาผ้าชิ้นละนะคะ 1,000 บาทคุณลูกค้าขาหรือว่าจะให้ทางร้านตัดให้นะคะ เป็นโปรโมชั่นพิเศษเนาะวันนี้คุณลูกค้าขาราคาสุดพิเศษเพียง 1,600 บาท โอนจองเข้ามาได้เลย จองคิวสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้จะเป็นราคาพิเศษเพราะว่าปกติที่นุ่มตัดจะราคา 1,800 บาทนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงาน pattern ของร้านแม่มะลิผ้าไทยโทรเข้ามาทักเข้ามาได้ค่ะ 0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไป add ไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ่มขออนุญาตจัดส่งสินค้าให้กับคุณพี่สมพรอยู่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สั่งตัดเอวนะคะ 37 นะคะ ความยาวผ้าถุงอยู่ที่ 35 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าใส่ไซส์เท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งข้อมูลเข้ามาได้เลย รวมไปถึงเลือกผ้าด้วยนะ เข้าดูเข้าชมรีวิวย้อนหลังได้เลยว่าผ้ามีกี่แบบมีกี่ลาย คุณลูกค้าเข้าดูเข้าชมได้เลยคุณลูกค้าค่ะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรฝากดูฝากชมค่ะ กระโปรงหางปลานะคะ คุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะ ผ้าไหมลายเกสรนะคะ สีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาใบผ้านะคะ กระโปรงตัวนี้ราคา 1,600 บาท 1,600 บาทนะคะ เอว 35 สะโพก 45 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 37 นิ้วนะคะ คุณลูกค้านะสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถสั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้าคะกระโปรงหางปลาเลือกใช้นะคะ ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสีตะกอนะคะ ลายเกสรสีชมพูกลีบบัวคุณลูกค้าขาผืนนี้ 1,600 บาทเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้นะคะ คุณพี่ขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ ที่เลือกตัดนะคะผ้าถุงอันนี้เป็นผืนที่ 3 แล้วนะคะ คุณพี่สิริพิชานะคะ เดี๋ยววันนี้นุ่มส่งให้นะคะ คุณพี่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบพระคุณมากๆค่ะเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้เลยจ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่จันตรีนะคะ อยู่อำเภอบางเลนนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ สั่งตัดนะคะ ผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาเลือกใช้นะคะ ผ้าฝ้ายทอมือผ้าฝ้ายพรีเมียมคุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้าง ตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 2,200 บาท ราคาผืนละ 2,200 บาท คุณลูกค้านะคะ สามารถจองคิวสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 คุณลูกค้าขาลายแมงปอนะคะ คุณลูกค้าขาผืนนี้ลายแมงปอนะคะ สีชมพูกะปินะคะ คุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอมือสี่ตะกอ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอมือสี่ตะกอ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอมือพรีเมียมคุณลูกค้าขาผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทย เลือกผ้าแล้วสามารถสั่งตัดได้เลยคุณลูกค้าค่ะผืนนี้ 2,200 บาทผืนนี้ 2,200 บาท ขอบพระคุณคุณพี่จันตีมากๆเลยนะคะ อันนี้ตัดเป็นผืนที่ 2 แล้วนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณพี่จันตีอยู่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมจ้า ขอบคุณนะคะ คุณพี่รัตดานะคะ อยู่อำเภอกระสังนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ วันนี้นะคะ เลือกใช้นะคะผ้าฝ้ายหมักโคนลายลิซ่าสีชมพูกะปิค่ะ คุณลูกค้าคะตัดเป็นกระโปรงหางปลาตัดเป็นกระโปรงหางปลานะคะ คุณลูกค้าขาเอว 28 สะโพก3 36เนาะความยาวอยู่ที่ 37 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าขาได้เลยจ้าเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะคะ คุณลูกค้านะโอนมัดจำ1,000 บาทอีก 290 บาทเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะเลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคนเลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคนลายลิซ่าสีชมพูกะปิสวยพรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาซักเครื่องได้เลยนะซักเครื่องได้สีไม่ตกนะคะ คุณลูกค้าขาสวมใส่งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ กับร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้นะเดี๋ยวมีของขวัญของฝากมอบให้ด้วยค่ะ ชุดไทยลายแพรวาคุณลูกค้าขาเซตนี้นะคะ คุณลูกค้านะคะ สั่งตัดผ้าถุง สั่งตัดเสื้อนะคะ คุณลูกค้าขาทางร้านนะคะ ก็จะแถมนะ มีสบายแถมให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับนะคะ ตัดชุดนะคะ ลายแพรวา สีแดงลายใหม่สวยพรีเมียมมากๆเลย คุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ ตัดเสื้อด้วยนะคะ ทางร้านก็จะแถมนะคะ สบายไปให้1ผืนด้วยนะคะ คุณลูกค้าขาเข้าเซตกันแบบนี้เลยนะ เซตนี้นะคะ คุณลูกค้าขาผ้าถุงนะคะ ตัดผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาลายใหม่ ผ้าฝ้ายหมักโคนลายแพรวาลายใหม่คุณลูกค้าขานะคะ นี่เลยค่ะเอว30นะคะ คุณลูกค้าจ๋าสะโพก40นะคะ ความยาวผ้าถุงนะคะอยู่ที่ 35นะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ ใส่ได้เลยสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เหมือนที่นุ่มใส่เลยไซส์เดียวกัน ใส่ไซส์เดียวกันนะคะ คุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอดีนะ เพราะว่าอะไรไม่ว่าเราจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงนะคะ เราก็สามารถขยับตะขอได้เองรวมไปถึงคุณลูกค้านะคะ สั่งตัดนะคะเป็นเสื้อคอปาดสีแดงนะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ 21 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านจัดส่งให้รวมไปถึงนะคะ ทางร้านก็ขออนุญาตนะคะ มอบนะคะ มีสบายนะคะ มีสบายที่เข้าเซตกันแบบนี้เลย มีสบายที่เข้าเซตกันแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาเข้าเซตกับผ้าตัดชุดแบบนี้คุณลูกค้าคะนำไปสวมใส่ได้เลยนำไปสวมใส่ได้เลยเป็นสบายสำเร็จรูปสวยๆนะคะ คุณลูกค้าคะชุดนี้ 2,800 บาท ชุดนี้ 2,800 บาท โอนมาจำ 1,500 บาท อีก 1,300 บาท เก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ คุณพี่พัชรีนะคะ อยู่อำเภอนะคะวชิระบารมีนะคะ จังหวัดพิจิตรขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นุ่งจัดส่งให้ เดี๋ยววันนี้นุ่งจัดส่งให้นะคะ คุณลูกค้าขาขอบพระคุณมากๆเลยเนาะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบสนใจสั่งตัดชุดไทยนะคะ คุณลูกค้าขาโทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่าใช้เบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์เข้ามาได้เลย ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิว จะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไรก็ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายขอค่ะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอเครื่องสองตะกอสวยๆคุณลูกค้าค่ะ ราคาผืนละ 690 บาท ราคาผืนละ 690 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้นะคะ ไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยทุกสีเลยค่ะ สวยทุกผืนเลยคุณลูกค้าค่ะมีหลากหลายสีมากๆให้ชมให้ชอบเนาะสีม่วงกลีบบัวนะคะ สีกรมค่ะ สีชมพูกลีบบัว สีแดงมะเหมี่ยวค่ะ สีฟ้าราชินี สีชมพูกะปิค่ะ สีดำค่ะ แล้วก็สีส้มค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ วันนี้นะคะ ผ้าไทยผ้าทอลายขอคุณลูกค้าค่ะเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆ สามารถนำส่งตัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัดผ้าถุงตัดกระโปรงค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ ราคานะคะผืนละนะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษจากปกติ 1,490 บาท วันนี้ค่ะสนใจสั่งตัดผ้าถุงสั่งตัดกระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะ เลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายขอ เลือกใช้ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายขอ ราคาอยู่ที่ผืนละ 1,290 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสั่งตัดได้เลยค่ะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้ไปแอดไลน์เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ชอบผืนไหนสีไหนเลือกผ้าสั่งตัดได้ตามใจชอบ 8 เฉดสีสวยๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะ8เฉดสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชื่นชอบสนใจสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านค่ะ คุณลูกค้าขาผ้าฝ้ายหมักโคลนค่ะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนลายแพรวาสวยๆนะคะ เนื้อนุ่มพรีเมียมมากๆ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สั่งซื้อนะคะ ราคาผืนละ 990 บาท วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ มีของขวัญของฝากสุดพรีเมียมแถมให้ด้วย รวมไปถึงคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าสนใจนะคะ สั่งตัดนะคะ ผ้าถุงผ้าไทยนะคะ กระโปรงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยคุณลูกค้าสั่งเข้ามาได้เลย ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,490 บาทสำหรับผ้าถุงกระโปรงนะคะ คุณลูกค้าขาสั่งเข้ามาได้เลยเนาะสีชมพูบานเย็นค่ะ สีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำตาลเปลือกไม้สีม่วงค่ะ หรือว่าจะรับเป็นนะคะลายแพรวาลายใหม่ก็จะเป็นสีแดงส้มนะคะ แล้วก็สีฟ้าน้ำทะเล สีเทาเข้มนะคะ แล้วก็สีเหลืองค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลย คุณลูกค้าชอบสีไหนเฉดไหน คุณลูกค้าก็สามารถเลือกตัดได้ตามใจชอบ คุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงชุดไทยนะ เสื้อพร้อมผ้าถุงจะราคาอยู่ที่ชุดละ 2,800 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้าดูแบบเสื้อดูแบบชุดไทยนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทย กดติดตามกด Subscribe กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ได้เลยค่ะ สีชมพูบานเย็น สีน้ำเงิน สีแดง สีน้ำตาลเปลือกไม้ สีม่วง หรือว่าจะเป็นนะคะลายไทยลายแพรวาลายใหม่นะคะ จะเป็นสีแดงส้ม สีฟ้าน้ำทะเล สีเทาเข้ม หรือว่าจะเป็นสีเหลืองทองยินดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกผ้าสั่งตัดได้เลย คุณลูกค้าค่ะรวมไปถึงเดี๋ยวพามาดูมาชมในคลิปต่อไปนะคะ ว่าสีพื้นจะสวยขนาดไหนที่ match เป็นชุดกัน คุณลูกค้าค่ะกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณมากๆจ้ะพี่ๆจ๋า